อืมวันนี้ วันนี้เอาหญ้าไปฝากน้องวัวซะหน่อย ไปเจอหญ้าอะไรไม่รู้มันดูสวยๆดี มันคุ้นๆนะหญ้าเนี่ย ไปฝากน้องวัวซะหน่อยสิ อ่ะ ไปไหนอ่ะ เอาหญ้ามาฝาก รอด้วย อื้อหือไม่สนใจเลย เดินดุมๆเลย นี่ รอเดี๋ยวสิ มันน่ากินแล้วเนี่ย ดำ หาเรียกเขาว่าดำ ดำย่า เอ้า อร่อยนะเนี่ย เอ้า กินไหม เป็นไหม เอ้า ไม่กิน ไม่กิน ไม่กินปักให้เลย กินไหม ปักให้หลังคอ โอ้ สวยงาม น่ารัก โอ้ย ไม่มีอะไรเล่น เล่นกับวัว โอ้ย เก๋ไก๋มากเลย เอาไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมาออกให้ <laughs> ตลก <laughs> เอาละ เจ้าวัวก็จะถาม จะสงสัย <laughs> ถ้าพูดได้ก็คงจะถามว่า ทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ทำอะไรฉันเนี่ย <laughs> อยู่ก็มีผม มันกระจุก <laughs> วัวหรือม้า วัวหรือม้า นี่มันแปลกๆนะ <laughs> เหรอเชียว ตัวผู้นะเนี่ย อร่อยไหมกินหญ้า กินเป็นปะเนี่ย ฮะ เลือกหญ้าเป็นไหมเนี่ย กินอะไรก็ไม่รู้มันเป็นตอซัง มันไม่ใช่หญ้า หาหญ้ากินสิ หญ้าอ่อนๆสีเขียวๆอ่ะ อร่อย วันนี้แดดก็ แดดช่วงเย็นๆอ่ะ ยังร้อนอยู่เลย ไปเข้าร่มไหม นำไปเข้าร่มไหม อืม <laughs> เอาดอกไม้มาให้ อะ นี่ ไม่มองเลย อุตส่าห์เก็บมาให้ เอาละพอแล้ว แค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย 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 ไม่มองเลย